ปิดหน้าให้หมดไปเลยนะ
จะเหนื่อยกว่าทุกวันแน่เพราะยกเยอะเลยอ่ะยกต้องยกสุดตัวเลยอ่ะ
บ้างบางทีตอนนี้มันได้เป็นกระจุกกระจุก ได้ไม่ทุกเที่ยว
ใกล้ๆอย่างนี้จะๆเนี่ยนะท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆไม่มี
ตอนนี้บางทีมีที่ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ยาวเลยใช่ไหม
เพราะตอนนี้น้ำมันไหลอ่ะอ้วน น้ำมันไหลแล้วมันเริ่มใส โอ้โห เป็นเรื่องเลยทีนี้ กลางเด่งขนาดนี้งมไงล่ะอ้วน โอ้ เรื่องก็มาอย่างเรื่องก็มา
ปั๊บ เป็นไงฮะ
เลอะ
เข้ายังทางโน้น โอ้ยังไม่เข้าเลย ได้ไหมโอ้ยตัวใหญ่
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จับปุ๊บได้ปั๊บเลยท่านผู้ชม จับปุ๊บได้ปั๊บเลยนอกยอนอกยอ
กลางยอเลย นอนอยู่ใต้ยอชนยอ
โอ้ อย่างนี้ไล่มันคุดดีกว่านะ
นั่น
น่าโน่นตัวข้างบนอีกตัวหนึ่งติดอยู่แล้ว
โอ้โห แสบ
โอ้ตัวเล็กโน่นโน่นข้างบนหน่อยครับท่านผู้ชม กิ่งออกมาแล้ว
ระวังตัว
เอาอีกยออีกคู่กันเป็นไง ทำไมฝั่งโน้นไม่เข้าเลยอ่ะ
กันแล้ว ผมย่องมาจะถึงทำอยู่แล้ว
ติด มันติดในตาเลย ตาข่ายพอดีเลย ยกเลยอย่าเอาไว้นานมากมันหนี ยกอุ้ย
นานมากไม่ได้หรอก
มันหนี
มันก็วิ่งเข้าหาเรา
มันวิ่งตอนที่เราวางนั่นแหละ พอเราวางปุ๊บมันนึกว่าเราให้เหยื่อมันวิ่งเข้ามา
นั่นแหละถูกต้องเลยมันนึกว่าให้เหยื่อ
เพราะว่ามันจะเข้ามากินเหยื่อ ต้องยกเลย
ให้นานมากเลย
ยกเลย วางปุ๊บยกเลย ไม่เข้า
ดีเลย
ทำไมมันไม่เข้า ทำไมไม่เข้าเลยวะ
เออ ผมงงอะ
โอ้นี่จะ10 เที่ยวแล้วนะ
อะไรของเขาอะ ฮะ อะไรของเขาเนี่ย
มันเยอะกว่า ไม่ธรรมดาเนี่ย นานเกิน
โย
อ้าวยก
ไม่มีกระเทือนเลยปลาเล็กปลาน้อยก็ไม่รู้
ได้แล้วนั่นไงโอ้ได้แล้วเปิดบินแล้ว ไม่มีทางออกได้ทีเนี้ยยังไงก็
เลย
โอ้สบายเลยจับง่ายๆเลย
ปลาไม่ดิ้นหรอก
มันอยู่ในแอ่งอย่างนั้นใจง่ายๆ ไม่ปล่อยแล้ววันนี้ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ
มันไม่ค่อยดิ้น
เพราะยอกตรงกลางไม่ได้กระทุ้งเขาไง โอ้โหแต่มันนิ่มเกินนะ นิ่มเกินนิ่มเกิน โอ้ที่ทางขึ้นแล้วเนี่ยมองหา เดินไม่ได้
ไอโด
อ้าวดูดิ
โดนแล้ว
กว่าจะยกได้
กว่าจะรู้ว่ามันโดนหรือไม่โดน
หมดแรงเลยอ่ะ
โอ้ยจะรู้ว่าโดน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 ไม่ต้องโดน
มีไหม
ไปไหนวะ
มียังอยู่ยังอยู่อุ้ยวิวมีตัวหนึ่งใหญ่ๆอยู่ โอ้โหน้ำมันลึกไปโอ้ตัวสวย ตัวสวยตัวสวยท่านผู้ชมสวยสวย สวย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  ได้หนึ่งตัวใหญ่ๆเลย แล้วจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ ไม่มีที่เดินอะ
อยากได้เป็นฝูงไงหรอกฝูงไม่ได้ถึงทีนี้ไม่เจออะไรเลย ไอ้นี่มันยอมเข้าไง ไม่นอนดิน
อุ้ย ท่านผู้ชมเดินไม่ไหวแล้ว
นอนทุกคันเหรอครับเข้าฝั่งนี้ไม่เป็น โอ้โห ลายโดแล้วมั้ง อะไร
เจอปลาคุดอีกแล้ว ปลาคุดอีกแล้ว เจอปลาคุดอีกแล้ว
เข้าครับ ปวดท้องเลย
ใช่ไหม
ตัวขนาดนี้ได้มั้ง
ไม่ได้เหรอ
มัน ทำปุ๊บวิ่งสวนเลย
อ๋อออกมาแล้ว
เข้ายอ แล้ว เขาไม่เข้ายอเหรอเนี่ย
วิ่งหนีไปเลย วิ่งหนี
ลั่นเลยเนี่ยดีจริงเลย เนี่ยเราเดินเนี่ยนะ น้ำอยู่ทั้งคลองเลยอ่ะ โอ้โหลุ้นหน้าดูเลย
<laughs>
ลุ้นไม้เลย
พอมันเห็นช้าไง ได้ลุ้นว่ามันเห็นช้า
อะไร มันมีตัวอยู่ เนี่ยแต่มันมีคนทอดแหหน่อยนะโอ้โหล้วงตรงไหนก็เลย แล้ววันนี้ไม่มีคนเลยทั้งคลอง รถคุณนอกกระเดง
มีตัวหนึ่ง ได้หนึ่งตัว
ไม่มีแล้ว โอ้โห เรื่องเยอะนะเรื่องเยอะ
ออกไม่ได้
แล้วไม่ไปเลย เพราะว่าไม่มีปลา ไง ลุงจะไม่ออกมาข้างนอกเลยลุงจะก้าวอยู่แต่ตรงนั้นอย่างเดียวเลย ฮะ คุณโกงอะไรเขา มันอยู่ตื้นมาไหร่ไม่โกงอะไรอ้วน ถ้ามันอยู่ที่ตื้นมาไหร่มันไม่ลงหรอกมันต้องติด
มีไหม
นั่นไง
มี
ตัวนั่น
หนึ่งตัว โอ้สบายเลยวันนี้ไม่ต้องระวังมันหลุดมันออก
ไม่ต้องระวัง ไม่ต้องระวังเลย
มันอยู่ในถุงอยู่แล้ว
ไม่วิ่งเลย
สบายเลย วันนี้สบายอ้าวติดแล้วนี่ตัวนี้อยู่ข้างบนนะ
นั่น ต้องระวังตัวแล้ว
เอ๊ะมันชอบ ติดข้างบนว่ะมันจะหนีอะเนาะ
เปรเลย
มันจะหนีมันก็เลยมาชนข้างบน
มันแทงตัวลงไง มันแทงตัวลงไปข้างล่าง
นี่ได้แล้วท่านผู้ชม นี่ชม ช็อตบางๆช็อตบางๆ
ลม
เอาไปไงตรงนู้นตรงนู้น
โอ้โหต้องสาวเนื้อกันเลย
โอ้ ยังก็เปิดฝาเลยอะ ลุ้นอยู่นั่นแหละ
ฝนตก
อ้าวฝนหาย
เฮ้ย
ฝนอะไรวะ
ฝนตกก็ไม่เข้าดิ
ฝนไม่มีเมฆเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมาอย่างเมื่อวาน
อ้าว